ในคลิปวิดีโอนี้ครับ เราอยู่กันใน map ละทิ้งความเป็นมนุษย์หวนคืนสู่เหล่า Cameraman ครับผมเพื่อนๆถ้าทุกคน search คำว่า Skibidi หรือ Toilet อะไรสักอย่างใน Roblox เนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเจนครับผมว่ามี map ให้เลือกเป็นพันๆ map ครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดี เพราะว่า map มันเยอะมากครับผมเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วผมบังเอิญมาเจอ map นี้ครับ เป็น map ที่เราได้ปลดปล่อยระบายความในใจให้กับผู้พัฒนา Toilet Tower Defense ครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกเขามากๆครับผมคุณทารันติกครับ ผมรักคุณมากๆครับ ผมรักคุณรักคุณมากๆเลย ผมอยากจะแบบ อือหืออื้อหือขอสักหมัดได้ไหม Toilet เนี่ยเออบวกเข้าไปบวกเข้าไปต่อยฮุกขวาฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกซ้ายฮุกขวาลงมา เออ เออลงมาต้องใส่กันแบบนี้ อืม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 ทำไมผมต่อยเขาไม่เข้าเลยเข้าไหมเนี่ยร้อยแปดสิบใช่ไหมร้อยแปดสิบกระโดดกระโดดใส่หน้ากระโดดใส่หน้า กระโดดใส่หัว แทงเข่าเข่าขวาจ้วงซ้ายขวาหน้าหลังโอ้โหร้อยแปดสิบไม่เข้าครับผมลาก่อนทุกคนเราคงมาไกลได้เท่านี้เปิดคลิปได้ไม่กี่วิร่วงซะแล้ว มันมีตัวอื่นให้เลือกบ้างไหมขอดูแป๊บหนึ่งนะ BloxTH ดอท คอม มีบริการใน map เพชรโกทั้งสัตว์หายาก gem ราคาถูก ไอ ดี พร้อมเล่นและจำหน่าย unit ใน map Toilet Tower Defense หรือจะเป็น map สุดฮิตอื่นๆใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เรามีสองร้อยห้าสิบเอ้าได้นี่ไง รับ Camera Guy ครับผมจัดไป Purchase มาครับ yes แมทแล้วสูดูซิแล้วก็ select มาอ่ะโอเค ว้าวเรามีไม้กระทาไม่ใช่ <laughs> เมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะโอ้โหตัวอย่างเบิ้มแล้วมันเกิดอะไรตรงนี้อุ้ยเรามี skill ไหมอ่านี่ไงผมอืมนี่เดี๋ยวมาดิครับหุ้ยยิงเข้าด้วยยิงเข้าด้วยเขาบอกว่าอยู่ต่ำได้เปรียบครับผมไม่ใช่สูงได้เปรียบนะใส่ไปเอ้ยเข้าตาไปเต็มเต็มเป็นไงล่ะ Toilet Toilet อย่าหนี อย่าหนีเฮ้ยยิง ยิงไปอีกโอ้โห cooldown นานเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะหลบใต้ต้นไม้ปลอดภัย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเขายิงทะลุต้นไม้ยิงทะลุต้นไม้แล้วก็ใส่ไปแบบนี้เออหุยจุกหลบจุกหลบมาจุกหลบมาแล้วก็มาใส่ด้านหลังต่อหุยใกล้ตายแล้วเราสิใส่ไปครับตูมโอ้โห first kill ครับผมแล้วก็ตามด้วย <laughs> พี่หัวลำโพง หัวลำโพงใส่ไปเลยทำไมเรายิงไม่เข้าอ่ะ หรือว่าพวกเดียวกันเอ้ยมันเข้าอยู่เข้าอยู่เนี่ยเพื่อนๆเห็นปะ เข้าอยู่แต่ว่าเข้าแบบปิ่มๆทีละยี่สิบ ผมขอเปลี่ยนเป็นไม้คทาได้ไหมไม้ช็อตไฟฟ้าเนี่ยอุ้ย จิ้มจิ้มจิ้มอืมย่อเข่าลงมาย่อเข่าลงมาสู้กันได้ไหมหัวลำโพง หัวลำโพงอือล่วงไปแล้วครับผมมีอะไรด้วยเนี่ยมีให้อัพ status ด้วยนะครับเพื่อนๆผมอัพไปในส่วนของ เอช พี ก็แล้วกันนะ อัพได้ไหมไม่ได้เราหนึ่งคิวอยู่เลย เราจะต้องคิวเท่าไหร่ อ๋อ นี่ไง skill point ศูนย์โอเค กลับไปต่อครับ ว้าว เมื่อกี้ลองกรอกโค้ดเล่นๆ ไม่คิดว่าจะได้จริงครับผม for puncher เพื่อนๆ ผมกด submit ไปแล้วนะ ไหนขอดูซิ select mob นะครับผม แล้วก็มีโค้ดหนึ่งผมขึ้นไว้ให้ที่หน้าจออันนี้เราจะได้ ห้าร้อย ดอลลาร์ด้วยนะครับผมเพื่อนๆ อ่าไหนไหนไหน plunger plunger อยู่ไหนอะ ผมปลดล็อกแล้วนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้นี้มันขึ้นคำว่าปลดล็อกนะ แต่ไม่เห็นนะเพื่อนๆ โค้ดถัดมาก่อน release ครับผมเพื่อนๆรี มันต้องเป็นตัวใหญ่หมดเลยไหม เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ไม่แน่ใจว่าต้องเป็นตัวใหญ่หมดเลยหรือเปล่า submit ได้ไหม ไม่ได้ อ่า มันจะต้องเป็นอย่างนี้ release submit ไม่ได้ อันนี้ได้นะครับผมได้หนึ่งร้อยนะเพื่อนๆ ถัดมา R I P B W สอง submit ได้โอเค ได้มาอีกหนึ่งร้อยครับ โอเค หมดแล้วนะครับผมโค้ดมีประมาณนี้ครับ เมื่อกี้นี้เราได้มามีทั้งหมด แปดร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ซื้ออะไรได้บ้างเอ่ย ผมซื้อเป็นตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ เอาดีไหมอะ ซี ซี ที วี แต่ผมว่าเราฟาร์มอีกสักนิดดีกว่า เอาตัวที่โหดกว่านี้ไปเลยนะครับผม แต่ผมหาคิริโตะไม่เจอ เมื่อกี้ลองอ่านข้อมูลดูเห็นเพื่อนๆเขาบอกว่ามันบั๊กนะครับผม เราจะต้องกดไปที่ skin แต่ไม่รู้ว่าต้องเลือกตรงไหน มันเป็นกิจอะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะครับ ตรงนี้ไหมไม่ใช่ดิ เพราะว่าอันนี้เป็นกิจ plunger อ๋อ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว โอเค อยู่ตรงนี้นะครับผม เราก็เลือกมา อ่ากลับมาที่หน้าเมนูแล้วไปใส่กันเลยครับผม พี่คิริโตะแมน มาแล้ว มีแค่อันเดียว มี plunger แค่อันเดียว ไม่เป็นไร กดวิ่งยังไงเอ่ย วิ่งได้ไหม มี quest ให้ทำด้วยนะครับ แต่ว่ากดวิ่งไม่ได้ ผมกด shift แล้วมันเป็นการใช้ shift lock กับเพื่อนๆ เฮ้ย เมื่อกี้เรากดผิด กดโดนเมนู warp กลับ นั่นไง กดวิ่งตัวไหนอะ่ะ มันเดินช้ามากเลยนะครับผม พอวิ่งไม่ได้ ผมลองกด shift ก็ไม่ได้ เอ เนี่ยดูดิ <laughs> แล้ว แล้วชาติไหนจะเดินไปถึง toilet ครับเนี่ย toilet คงหนีเราหมดก่อน ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกนิดเดียวกดไป รอ cooldown รอ cooldown ใกล้ถึง toilet แล้วเฮ้ย กดอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง มาแล้ว มาแล้วครับผม แน่จริงก็เข้ามาเลย toilet อย่าหนี เฮ้ย โอ้โห ตามไม่ทัน กดวิ่งยังไง ใครรู้ คอมเมนต์บอกผมหน่อย เอาตัวด้านหลังก็ได้ เอาลำโพงอุ้ยอุ้ย วุด ยังไม่ได้ตีเลยตุยแล้ว เฮ้ย พวกตัวบินได้มันโกงอ่ะเพื่อนๆ พอมันตีเรามันสู้ไม่ได้มันก็บินหนีนะครับผม คอยดูนะ อุ้ยตี เนี่ย เห็นไหม พอสู้ไม่ได้มันก็บินหนีนะครับผม เมื่อกี้ toilet หนีไปแล้วหนึ่งตัว แล้วก็นี่อีกหนึ่งดูดิ โอ้ยังโกง ยิงเราจากบนฟ้า แล้วเราตีไม่ได้ เนี่ย รอตุยอย่างเดียวเลยครับผม แน่จริงลงมาดิ แน่จริงลงมา เอาไปไหนแล้วล่ะเฮลิคอปเตอร์ ไม่เห็นตัวด้วยซ้ำนะครับ skibidi ดุบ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  skibidi เด็ดเด็ดเด็ดโอ้โห ดูตัวครับผม ดูดูขนาดตัวไม่น่าจะสู้ได้นะครับผม Large Camera Guy ดีสุดครับผม เพราะว่าเรามีปืนยิงบนฟ้าได้ ตูม โอเค เฮ้ย เข้าไหม เฮ้ย เข้าอยู่ เดี๋ยว แต่ว่าสะกิดมันมันดู เอช พี สะกิดเขานะครับผมเขายังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัว ยังไม่เห็น เราแอบ แอบพุ่ม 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 หน่วยลอบสังหาร ดักยิง ดักยิงไป ปล่อยให้เขางง โอ้ มันเห็นแล้ว มันเห็นเราแล้ว โอ้ โอ้ อีกทีเดียว อีกทีเดียวเฮือ โอ้ ว้าว ทุกคนดูนี่สิครับ ผมเจออะไร ดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นแหล่งกำเนิดเหล่า toilet นะครับผม เนี่ยดูดิ อันนี้คือเหมือนแบบบ่อเกอะนะครับ เพื่อนๆ รู้จักบ่อเกอะกันบ่ มันคือแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคนะครับผม แล้วตรงนี้เป็นฐานทัพ Skibidi โอ้ นี่คือฐานทัพ เฮ้ย ผมเก็บอาวุธได้ไหมอะ เนี่ยเพื่อนๆดูดิ มีพวกปืนพลาสมา มี jetpack อะไรเพียบเลยนะครับผม อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ เฮ้ย อันนี้อะไรอะ เฮ้ย อันนี้เท่ มันคือเครื่องอะไร เหมือน hyper slip เลยนะครับผม แต่คิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับ เสียดายใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้เลยสักอันนะครับผม อันนี้ อันนี้ใช้ได้ไหม อันนี้ก็ไม่ได้นะครับผม ว้าว ถ้าใช้ได้นี่คือเจ๋งเลย ผมเจออีกอย่างหนึ่งครับผม นี่คืออะไรวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เป็นบ้านร้าง มองมาแต่ไกลคิดว่าแต่เป็นแบบของเป็นเครื่องจักรอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วตรงนั้นก็เป็นตึกเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าจะมีอะไรนะครับ ว่าแต่ถ้าวิ่งเรานี่มัน เพื่อนๆคิดว่าใช่ไหม ผมคิดว่าใช่ เขาน่าจะเป็นนะครับผม ไม่มีอะไรเลย มองไป เฮ้ย เจอ เจอ เจอคนหนึ่ง เจ้านี่คือเบคอน เฮ้ย ไม่ต้องกลัวไปเด็กน้อย พี่มาช่วยแล้ว กลัวแมงมุมหรือว่ากลัว toilet ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามีแมงมุมอยู่นี้ด้วย <laughs> ไม่ต้องกลัว ตามพี่มาเร็ว เร็วเข้า เร็วเข้า พี่สปิเกอร์แมนจะช่วยเองเออเข้าไม่ได้ ออกไม่ได้ครับผมเพื่อนๆ ติด <laughs> ตัวสูงเกิน ออกไม่ได้จริงๆนะเนี่ย เฮ้ย ออกไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ มีทางอื่นออกอีกหรือเปล่า ไม่น่าเข้ามาเลย ไม่น่าเข้า ไม่น่าเข้ามาช่วยเด็กนี่เลย สุดท้ายผมก็ต้องจำใจยอมซื้อตัวบินเพื่อช่วยโลกใบนี้ไว้ครับผมเพื่อนๆ ไม่มีตัวอื่นให้เราเลือกแล้วนะครับผม คือเราจะต้องฟาร์มเงินกันอีกยาวอ่ะ เพราะฉะนั้นเอาเจ้านี่มาก่อนนะครับ มาแล้ว แล้ว เอ่อ บินไง อย่าเพิ่งตีได้ไหมพี่ <laughs> ขอผมบินก่อน ผมบินไม่ขึ้น สงสัยน้ำมันหมดเฮ้ย มันกดบินไม่ได้นะเพื่อนๆ เนี่ย เราจะต้องไปเติมน้ำมันก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม กดเลขหนึ่งปุ๊บ อ่ะ ยิงได้ ว้าว ยิงแรงมากทีเดียวตุยเลย แต่ว่ามันขยับไม่ได้อ่ะ มี cooldown บอกด้วยตรงนี้นะครับผม อ๋อ ต้องกด F เป็นการขึ้นบิน อ่ะ โอเค บินได้สักทีนะครับผม ทีนี้เราก็ไปใส่กับ toilet ไม่ใช่ ใส่กับเหล่า cameraman ได้หรอครับ <laughs> เราเป็นพวกคาเมล่ากบฏนะครับผม ตุยซะ นี่เรียบร้อย โอ้โห ตัวบินโคตรโกงอ่ะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวที่อยู่พื้นแบบพวกมีระยะประชิดเนี่ยตีไม่ได้นะครับผม อย่างพี่คิริโตะนี่คือหมดสิทธิ์เลย เพราะว่าเขาบินไม่ได้ไง เราสู้เจ้านี่ได้ไหมอ่ะ ยิงไป G-Man ยิง ยิง ตุ้ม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 โอ้โห เหมือนสกิด เหมือนสกิด G-Man มง G-Man มงแล้ว มงแล้ว เอาเครื่องลง เอาเครื่องลงด่วนๆ แล้วก็บิน บินลงพื้น บินลงพื้น G-Man G-Man มันมาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ย ติดเอือ เฮ้ย เลือดมันเด้ง เลือดมันเด้ง เจ้านี่มันเป็นตัวแท้งนะครับผม มันน่าจะมี skill เพิ่มเลือดอะผมว่า เราไม่ยอมสู้กัน โอ้สามคนมีแบบนี้ด้วย <laughs> ไม่สู้กัน มาจัดการ cameraman เอาเครื่องลงโดยด่วน เครื่องกำลังจะตกแล้วเบเดเบเดขอความช่วยเหลือโดยด่วน เอือ จริงๆมันสามารถจัดการใครก็ได้นะครับผม แต่พวกเรา Skibidi ร้ายกาจรวมกันเราอยู่แยกหมู่ตายเดียวสินะ ก็เลยจัดการแต่ฝั่งเรา cameraman ไม่ยอมจัดการพวกเดียวกันนะครับผม งั้นเราก็จัดการพวกเดียวกันไปเลย เพราะว่าเขาวิ่งช้านะครับ <laughs> ไม่ตี toilet ร่วมมือกับฝั่ง toilet นะครับ เราเป็น cameraman กบฏเพื่อนๆ เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน หนีไม่พ้นหรอก หนีไม่พ้นเฮ้ยโดนอะไรวะ โดนอะไรเมื่อกี้ เหมือนสะกิด อ๋อ เจอยิงสวนใช่ไหมโอเค เรียบร้อยครับผมคิวไป เพื่อนๆครับ เขาอยู่กันเป็นกลุ่มแบบนี้ เพื่อเรา cameraman บอนไซ